เอ้า กำลังเตรียมตัวพี่น้อง กำลังเตรียมตัว โอ้ นี่แน่นอน ปาดโธ่ บ่ซ้ำกะละมังหนึ่งบ่พี่น้อง ซื้อแนวซื้อโพดซื้อโพแท้ กินเบิดติ
ได้ปะ นี่ไปลากสาย
มีฝั่งเดียวนี่บ่ มีผักแถม โอ้ คือให้แจ่วนะว่าผักมัน แจ่ว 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 บ่แถมน้ำโค้กน้ำส้ม บ่แถมก็บ่เป็นหยัง เอ้า แกงได้ละบัดทีนี้มือเดียวบัด <laughs> ก็เดียวเดียวบัด
ไล่หาศพมันเด้อ ไล่หา โอ้ย ปักหัวมันเด้อ
แกะแม่ แกะให้มันนี่ โอ้ เต็มซ้ำกะละมัง เอาไม้ตะเกียบมาดิ คลุกๆ ดูสิ
เดี๋ยวบอกแม่ว่านะเบียร์กินข้าวก่อน
เดี๋ยว นี่ 30 กีบ ผ้าขี้ริ้ว หมูสไลด์ มันสไลด์ มีตับ โอ้ มีสันคอ สันนอก สันใน สันบาง สันเอิก สัน โอ้ หลายอย่างพี่น้อง <laughs> ใส่ไปก็บ่เบิดดอก นี่ยังเขารอแค่เรียน โอ้
มาแม่แนน มัน ฮอดแล้วแนนเอ้ย มาย่างเอาแม่
ขึ้นแม่ ขึ้นแม่ จวดจ้าดแม่
ย่างซอยกันแม่
โอ้ย หิวแล้วเด้นี่ ตาเดียกแล้ว
มาย่างซอยกัน
มาเด้อ มาเด้อ แม่มัน
คือบ่ฮ้อน ปิดพัดลมเลยนะ บ่ได้ดังใจเลย
ดังใจยังมันหนาว มันฮ้อน
แต่มันหนาวหั่นล่ะ บอกว่าปิดพัดลม หนาวยังมาเปิดพัดลมอยู่ โอ้ยเนาะ ก็บ่ถ้าก้าวแล้วเนาะ
เอาสามชั้นมาลงให้
นั่น เห็นบ่ สิมายากผู้นี้เอาขึ้นให้ได้บ่ บอกว่าซื้อมาอีกเทื่อเนี่ย แนวคีบนี่ พาดมันอันละแสน แจกผู้ละรถ
ซื้อร้านไหนคือมีอันนี้นะนะ คนละร้านติ
ยังนั่นน่ะ
ซื้อคนละหม่อง
โอ้ย
ตะโล บ่ได้ไปซื้อตลาดดิ ตลาด
คนให้มันเข้ากันด้วย คนให้เครื่องเข้ากันเนี่ย คนให้เข้าเครื่องกันแหม
ร้านบุฟเฟ่ต์เขาตะโล
คลุกเคล้าสักหน่อย เออ น้ำมันนัวมันเข้ากัน
พี่เอาอันนี้ไหม
จี้มาจี้
โอ้ ปวดแข้วเนาะ กินได้บ่เนาะ
หลับ บ่ได้นอนเว้น
ใส่น้ำเปล่าเบียร์ที่ไหนรถมาให้เนี่ย
อยู่ในถุงสีชมพูที่ห้อยอยู่หน้ารถอะ
ผู้ใดกินบ่เบิดบุ
ถุงสีชมพูเลยห้อยอยู่หน้ารถ
ผู้ใดกินบ่เบิดบุ เบียร์อยู่หน้ารถ จักแล้ว เห็นอยู่หน้ารถ
หน้ารถเต่าบน
หน้ารถข่อย โอ้ย ก็เร่งมันจำที่ก็ได้ตัวเดียวนี้
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้ก็บ่เปิด โอ้ย บ่เปิดไฟมันก็บ่ฮ้อนได้เทื่อ
เออ ว่าอยู่ไฟคือบ่แดง
บอกว่าปิดอันนี้ไว้จักเบิดให้มันฮ้อนซะกัน ซูซี่ซูซี่ขึ้น
ค่าตาถ่ายคลิป
เออ เบิ่ง
ถ่ายสิได้เห็นติ สิฮู้ติว่ากินหยัง เอาบ่ ตอนเดียวอิ่มฮอดสามบ้าน เดี๋ยว
ไปเรียกพี่ทิพย์
ตอนเดียวฮอดสามบ้านตัวอิ่ม
ช่วยกันกินด้วย
โอ้ย ไม่ต้องกินหมดวันเดียวหรอกนะ
เอาอันนี้นะ ผักขี้ริ้วเห็นไหม ปลา โอ้ ของมักเลยปลา ปาด
เออ กูก็เอามาให้เราแล้ว
บ่หั่นได้บ่ ร้าน
มาเดี๋ยวกินข้าวก็
ปลา เอาปลาลงไว้ให้พ่อเลยนะ มันไม่เยอะ
เออ
มันมีไม่เยอะ
มันก็บ่จานมาแบ่งให้นำนี่
จานว่างที่ขายกี่เลย
บ่ มาจากจานด้วยซั่นน่ะ ช้อนบ่มีบ่
ช้อนก็อยู่ตรงพุ้น
เนี่ย ไปเอามาอีกแม่เด็กๆ บ่พอติ กินแม่น้ำจิ้มถ่าก็ได้ ตัวมันบ่ได้ยากเด้อล่ะ <laughs> จัดแม่นเบียร์จวดโลด
พี่ทิพย์อะ เรื่องเมื่อกี้บอก
ขมปานหยังวะ
โอเคว่าซั่น
อื้อ แซ่บปานหยังบัด
ไม่รู้ว่าโอเคเธอกินหรือไม่กิน
คักแน่บ่
แม่ทิพย์ ตะเกียบ
ไปหาอันนู้นแล้วเนาะ
โอ้ย อยู่ในกระลัง โอ้ย อยู่ในชั้น
ขึ้นงามๆ เลย จัดเต็มๆ พระธาตุ
คนมันหยิบมาให้กิน
ย่างบ่ตับนี่
โอ้ย อยู่นี่แน่นี่
ตับย่างคือลวก
แนน อยู่นี่ อยู่นี่
แนน
มักลวกก็มักย่าง
อยู่ในถุง
ใช่ล่ะ เต็มแล้วมั้ง ดันไปพุ่นไหม ขึ้นได้หลายรถแรกๆ บ่กินบ่ สองพะนอ สามพะนอ ฮะ
กินข้าวแล้วก็แจ้งเขามา
เขาอิ่มแล้ว นี่มันก็บ่กินแล้ว ผู้บ่ทันได้กินข้าวมันก็หิวตั๊วเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่เลิกงานเนาะ ผู้อยู่บ้านก็ได้กินตะเว็นคือว่า ถึงจักทุ่มแล้ว 4 ทุ่ม โอ้ สิ 4 ทุ่มแล้ว บ่ทันได้กินข้าวแลง ก็หิวตั๊วบัดทีนี้ ก็คักปานหยังตั๊ว โอ้ยเนาะ บักอันนั้นหลับแล้วเนาะ น้อย
ๆ เออ กูเอามาให้เพิ่นหลับ หลับแต่อยู่ทุ่ง หลับอยู่แต่อยู่ร้านหมูกระทะ
สิได้กินบ่ล่ะ บ่คือแล้ว ตับคือเป็นตาแซ่บแท้วะ กินดิบบ่เป็นหยังนะ
ยายเล่นบ่
พริกให้แหน่เด้อ
หวาน
นะ ฝากไว้ส่ำนี้กันพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ กินข้าวกันพี่น้อง